หมอเตือนหลังมีเพศสัมพันธ์ ผู้ชายไม่ควรเร่งรีบทำสามสิ่งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อและโรคหลอดเลือดสมองตามรายงานจากเว็บไซต์ SOHA ระบุว่าแพทย์จากโรงพยาบาลเวสต์ไชน่ามหาวิทยาลัยเสฉวนประเทศจีน West China Hospital of Sichuan University เตือนเกี่ยวกับนิสัยหลังมีเพศสัมพันธ์ที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้ชายโดยกล่าวว่า หลังจากมีเพศสัมพันธ์แต่ละคนจะมีพฤติกรรมและนิสัยที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ผู้ชายจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการทำสามสิ่งเหล่านี้ทันที หลังมีเพศสัมพันธ์ เนื่องจากอาจส่งผลต่อการทำงานทางสรีรวิทยาได้ หลังมีเซ็กส์ผู้ชายไม่ควรรีบทำสามสิ่งนี้หนึ่งอาบน้ำ ตามคำกล่าวจากแพทย์ผู้ชายหลายคนมีนิสัยชอบอาบน้ำทันที หลังมีเพศสัมพันธ์ เพราะต้องการขจัดเหงื่อ และสิ่งสกปรกออกจากร่างกายอย่างไรก็ตามแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยควรนั่งพักผ่อนประมาณ สามสิบ นาทีรอให้ร่างกายเหงื่อออกและอัตราการเต้นของหัวใจคงที่ก่อนจากนั้น จึงค่อยอาบน้ำด้วยน้ำอุ่น การมีเพศสัมพันธ์ก็คล้ายคลึงกับการออกกำลังกายเบาๆ หรือหนักปานกลาง เมื่อมีเพศสัมพันธ์ การหายใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิตก็เพิ่มขึ้นด้วยนอกจากนี้กิจกรรมของร่างกายที่เพิ่มขึ้นยังทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้นและเหงื่อออกมากขึ้น การอาบน้ำทันที หลังมีเพศสัมพันธ์ อาจทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงกระทันหันเกิดการหดตัวอย่างรุนแรงและเพิ่มแรงกดดันต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด สิ่งนี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงของกล้ามเนื้อหัวใจตาย และโรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้ว สอง ปัสสาวะแพทย์เตือนผู้ชายไม่ควรรีบปัสสาวะทันที หลังมีเพศสัมพันธ์ เนื่องจากในผู้ชายท่อปัสสาวะยังเป็นสถานที่ปล่อยน้ำอสุจิอีกด้วย ดังนั้นเพื่อเพื่อความปลอดภัย แนะนำว่าให้พักผ่อน ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายและอวัยวะเพศชายย่อนตัวลงก่อน เนื่องจากเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และหลั่งอสุจิท่อปัสสาวะและต่อมลูกหมากของผู้ชายยังคงอยู่ภายใต้ความกดดันในระดับหนึ่ง ดังนั้นการปัสสาวะทันทีอาจทำให้รู้สึกเจ็บปวดปัสสาวะติดขัด และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการไหลย้อนของปัสสาวะเนื่องจากแรงกดดันในท่อปัสสาวะและต่อมลูกหมาก ภาวะนี้สามารถนำไปสู่ต่อมลูกหมากอักเสบได้ สาม เปิดเครื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิต่ำ หรือใช้พัดลมแรงๆจ่อร่างกายโดยตรง หลังจากมีเพศสัมพันธ์ ผู้ชายมักจะเหงื่อออกมาก จำเป็นต้องทำให้ร่างกายเย็นลงในช่วงเวลานี้ผู้ชายหลายๆ คนมีนิสัยชอบเปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำ หรือเปิดพัดลมตัวใหญ่ๆ เป่าตรงตัวอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เตือนว่านี่เป็นข้อผิดพลาดร้ายแรง เนื่องจากในสภาวะที่ไม่สวมเสื้อผ้า ประกอบกับร่างกายมีเหงื่อออกมาก ส่งผลให้รูขุมขนกว้างขึ้น การสัมผัสกับลมหนาวอาจทำให้ร่างกายไวต่อความหนาวเย็นลมแรง และสภาพร่างกายจะอ่อนล้าได้ง่ายมากขึ้นในวันรุ่งงอขึ้น